สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ช่องการติดต่อนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สอง แปด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สอง แปด เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ วันนี้เป็น อี พี ที่ สามร้อยสามสิบแปด นะคะ รายการละ สองร้อย บาท มาชมพระกันค่ะ รายการแรกนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดค่ะ ดูแลชอบดูแลใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ